ปรกส่งรอยยิ้มบอกถึงมิตรภาพ ให้แก่ผู้มาเยี่ยมเยือน นับแต่นาทีแรกที่เราได้พบกัน ดวงตาของเขาดูซื่อๆ ไม่มีวี่แววที่บ่งบอกถึงความเหี้ยมโหด หากแต่มีแววเลื่อนลอยอยู่บ้าง แต่ปรกก็พูดรู้เรื่อง และเต็มใจจะให้เรื่องราวของตน เป็นบทเรียนแก่ผู้อื่น ผู้คุมบอกว่า บางครั้งจู่ๆ ปรกก็ตะโกนเสียงดังขึ้นมา มันเป็นอาการของคนที่ควบคุมสติไม่อยู่ ในสภาวะอันทุกข์ทรมานเช่นทุกวันนี้ ปรกมีภาพอดีตแต่หนหลังตามหลอกหลอน จากอาชีพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ คนรักษากฎหมาย เขากลายมาเป็นมือปืน และเป็นเอเย่นผู้ละเมิดกฎเสียเอง เขาถูกจับกุมคุมขัง อยู่ในคุกแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคกลาง เป็นเวลา3 ปีแล้ว บางครั้งความทุกข์ทรมาน ในโลกจองจำ กับทั้งสำนึกดีชั่วต่างๆ ก็กดดันอารมณ์ความรู้สึกของเขา จนเส้นประสาทเขม็งเกลียวแทบจะระเบิด ในความฟุ้งซ่านทรมานนั้น เสือสำนึกบาปอย่างเขา พยายามใช้ธรรมะของพระพุทธองค์ เป็นเครื่องปลอบประโลมใจ เป็นทั้งความเหนี่ยวรั้งและความยึดเหนี่ยว เพื่อที่สติความรับรู้ของเขาจะได้ไม่ขาดผึงลงไป ปรกอายุต้น 40 เป็นคนเหนือ จบการศึกษาชั้นมัธยมปลาย ผิวคล้ำเข้ม ร่างสูงโปร่ง ผมเริ่มแซมหงอกปรับปลาย งานเด็ดชีวิตคนของเขา เริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาเป็นตำรวจ ทำงานด้านการหาข่าว แทรกซึมไปในหมู่คนร้าย จนวันหนึ่ง ผู้บังคับบัญชา มีคำสั่งให้เขาหิ้วคนเหล่านั้นไปฆ่า จากแรกๆที่ทำ ด้วยสำนึกที่ว่าตั้งตัวเป็นศาลอาญา พอหลายครั้งหลายหนเข้า สภาวะจิตก็เปลี่ยนไป จากจิตใจอ่อนโยน ก็กลายมาเป็นกระหายหิว ก้าวร้าวมุทะลุ10 คนแรกที่ฆ่า ผมยังกลัวกลัวกล้ากล้า ตื่นตระหนกนอนไม่หลับ ฟุ้งซ่านตลอด มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ทำเสร็จต้องรดน้ำมนต์ ถ้าคนจิตอ่อน อาจจะกลายเป็นบ้าได้ พอเกิน10มาเป็น20ถึง30ทีนี้ไม่มีความรู้สึกแล้ว เหมือนกับฆ่าเป็ดฆ่าไก่ ผู้บังคับบัญชา เห็นความสามารถในการฆ่า ก็ชมเชยว่า เราใจถึง เหี้ยมหาญทำให้จิตใจเราพลิกผัน แม้จะได้ชื่อว่าฆ่าคนมาหลายสิบชีวิตแต่ปรกบอกว่าการลั่นไกฆ่าคนนั้น ไม่ใช่ง่าย การลั่นไกฆ่าคนนี่ยากมากผมเคยไปซุ่มยิงข้างทาง ต้องการเก็บคนคนหนึ่ง เนื่องจากเขาฆ่าเจ้าหน้าที่ ระดับผู้ใหญ่รายหนึ่งซึ่งทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดิน ผมยังคิดแล้วคิดอีกแต่พอถึงเวลาต้องลั่นไกยิงถึงคลายแม็กตอนนั้นจิตใจเราจะสงบมากผมกลัวสุดขีด จุดต่อระหว่างความกลัวกับความกล้า ทำให้เกิดสมาธิเป็นหนึ่ง จากมือวิสามัญ ทำหน้าที่เก็บเหล่าอันธพาล ตามบัญชาของนาย ต่อมาเมื่อสถานการณ์การเมืองเกิดความขัดแย้งกันอย่างหนัก ระหว่างฝ่ายบ้านเมืองกับนักศึกษา ประชาชน กลุ่มของปลกและเพื่อน ถูกผกค.ซุ่มโจมตี ที่อำเภอกันดารแห่งหนึ่ง ในป่าเขาทางภาคเหนือ ภาพเพื่อนและลูกน้อง ที่เคยกินนอนร่วมทุกข์ยากลำบากด้วยกัน ถูกยิงตายและบาดเจ็บไปต่อหน้าต่อตา ก่อไฟแค้นในอกให้แก่เขา จุดนี้เปลี่ยนวิถีชีวิตผมจากที่เคยอ่อนโยน กลายเป็นแข็งกระด้าง ช่วงต่อจากนั้นผมได้รับคำสั่งจากนาย ให้เก็บผู้นำนักศึกษา ชาวไร่ชาวนาเยอะมากเป็นความอยากไถ่ถอนแก้แค้นแทนเพื่อนด้วย หลังจากนั้นไม่นานเขาต้องหลบหนีการตามล่าสุดขอบฟ้าเนื่องจากไปขับรถขนเฮโรอีนให้กับนายตำรวจระดับใหญ่คนหนึ่ง ได้ค่าขับรถเที่ยวละหลายเงิน ต่อมานายตำรวจรายนั้นถูกจับข้อหาค้ายาเสพติดเขาถูกขบวนการค้ายาสงสัยว่า เป็นสายให้กับเจ้าหน้าที่ ต้องเตลิดหนีไปไกล และขาดจากการเป็นตำรวจมาตั้งแต่บัดนั้น เขาใช้ชีวิตอย่างเงียบๆที่ต่างจังหวัดเริ่มสร้างครอบครัวกับหญิงคนรัก ประกอบอาชีพสุจริตเพื่อตั้งต้นชีวิตใหม่ ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบหลายปี พรรคพวกชวนเขาไปทำไม้ในเขตเขมร คอยควบคุมดูแลงานแทนนายใหญ่ผู้เป็นนักการเมืองท้องถิ่น ความเป็นผู้กว้างขวาง มากมีบารมีของปรก ทำให้มีลูกน้องไปขอพึ่งบารมีเขานับสิบชีวิต พอมีการฆ่ากันตายรายใหญ่ๆ เขาก็หาว่าเรามีส่วนร่วมบ้าง เป็นฝีมือเราบ้าง ลูกน้องเดิมก็มาสวามิภักดิ์กับเราใครมีความขัดแย้งก็มาหาเรา จากเด็กที่มาอยู่กับเรา เขาไม่มีงานทำยามหิวก็เสาะแสวงหา เราก็จัดสรรลูกน้องไปอยู่กับคนนั้นคนนี้ พอมีเรื่องมีราว ทุกคนก็รู้ว่าเด็กคนนี้สังกัดเรา ผมก็ถูกตราหน้าว่าเป็นหัวหน้ามือปืนรับจ้าง เขายัดเยียดให้ผม ผมก็เลยตกกระไดพลอยโจร จากนายตำรวจมือวิสามัญ เขากลายเป็นเอเย่นมือปืน ผู้มีลูกน้องเป็นมือปืนในสังกัดนับสิบชีวิต ใครต้องการเก็บใคร เขาจะมาบอกผม ผมก็จะแนะนำ ให้เขาไปคุยกับลูกน้อง เพื่อความสบายใจทั้งคนจ้างและคนรับจ้าง อย่างน้อย เขาก็สบายใจว่าเรารับรู้ เพื่อการันตีว่า งานนี้ไม่มีการหักหลังกัน อย่างนี้ถือว่าติดต่อกันโดยตรง ไม่มีการคัดเอา ระหว่างผมกับลูกน้อง เราอยู่กันแบบช่วยเหลือเกื้อกูล ผมจะไม่เอาเงินค่าเอเย่นจากลูกน้อง เพราะเงินทองผมไม่เดือดร้อน เว้นแต่เขาจะให้ บางคนก็ซื้อสร้อย ซื้อของให้ ปรกบอกเล่าถึงการนัดหมายว่า ผู้จ้างจะเอารูป ชื่อที่อยู่เบาะแสต่างๆ ของเป้าหมายมาให้ดู บางครั้งอาจมีการพาไปดูตัว สถานที่นัดไม่ถือเป็นมาตรฐาน อาจเป็นข้างทาง หรือเป็นบ้านผู้มาติดต่อ โดยมีหลักว่าจะเป็นที่ใดก็ตาม สถานที่แห่งนั้นต้องสงัดเงียบและปลอดผู้คน ปกติจะไม่นัดกันตามห้องอาหารที่คนพลุกพล่าน เพราะถือว่าไม่ปลอดภัย บางกรณีผู้ว่าจ้าง อาจคัดเอามาอีกต่อ โดยให้ลูกน้องเป็นผู้มาติดต่อ แต่ในฐานะเอเย่น ปรกก็จะรู้ว่าใครคือผู้ว่าจ้างที่แท้จริง เรื่องการจ่ายเงินในการทำงาน บางคนให้ครึ่งหนึ่งก่อน บางคนก็ให้ค่าใช้จ่ายมาก่อน ไม่แน่นอน ส่วนมากลูกน้องผม ไม่เสนอราคาก่อน แต่จะไปดูเหยื่อแล้วค่อยกำหนดราคา ถ้าเห็นว่าเหยื่อเป็นคนดี มีชื่อเสียง เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เราไม่ทำ เพราะถ้าทำ เราก็ไปไม่รอด ผู้หญิงเด็ก เราก็ไม่ทำ ยกเว้นเป็นข่าวเคราะห์ที่พลาดไปโดน เคยมีคนติดต่อให้ไปฆ่าพระผู้ใหญ่ เพราะต้องการฮุบสมบัติท่าน เขามาติดต่อลูกน้องผม เด็กก็มาปรึกษาเรา พวกนี้มีอะไรจะมาบอกเล่า90ตลอด ผมก็บอกไม่ให้น้องๆรับงานนี้ เราจะไม่ไปฆ่าพระสงฆ์องค์เจ้า มือฆ่าทั่วไป มักมีอาวุธปืนเป็นเพื่อนคู่ใจ แต่มือฆ่าและเอเย่นรายนี้บอกว่าสำหรับเขาอาวุธคู่กายที่สุดคือมีด เนื่องจากใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เขาไม่พกปืน เพราะนั่นเป็นประตูแรกที่อาจติดคุกได้ เนื่องจากมีกฎหมายห้ามพกปืน ในที่สาธารณะ และนี่คือเคล็ดลางในการทำงานของเขา ทุกครั้งเวลาทำงาน ผมจะตั้งจิตอธิษฐานว่า บุญกรรมแต่ชาติปางก่อน ขอให้ผู้ที่เราจะไปฆ่า ถูกฆ่าตายโดยดุษณี และผมจะทำพิธีตัดไม้ข่มนาม ด้วยการเขียนชื่อสกุลของเขา เหยียบไว้ในอุ้งตีนเรา แล้วท่องคาถาองคุลีมาน โอมอ่านท่องมนต์สัก 5-6 นาที เป็นหัวใจก่อนฆ่า เพื่อสะกดวิญญาณเขาให้ออกมาจากร่าง เล่าสืบต่อกันมาว่า ทำอย่างนี้แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย ผมไม่เคยโดนยิงเลยนะ การเสกคาถากำบังกายผมก็มี มนต์พวกนี้ผมไปเรียนมาจากพ่อบ้าง จากบรรพบุรุษรุ่นปู่ทวดบ้าง ผมยังมีพระเครื่อง 2-3 องค์ มีรอยสักและตะกรุด ทำให้เรามั่นใจ ผมไม่ทำบุญให้คนที่ไปฆ่า ผมไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับทางสงฆ์เลย แต่จะใช้มนต์ดำมากกว่า อย่างลูกน้องผม ถูกวิญญาณผีตายโหงสิงเยอะ จิตหลอนกลัวผี กลางคืนไม่กล้าออกไปทำงานเลย มันเป็นสภาวะของคนจิตอ่อน แต่ถึงจุดหนึ่ง ถ้าสภาวะจิตเราถึงระดับหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็ไม่จำเป็น ไม่มีความหมายสำหรับเรา ในกรณีของปลก อาจแตกต่างจากมือปืนรายอื่นบ้าง ตรงที่เขาเคยเป็นตำรวจมาก่อน แล้วมากลายเป็นนักฆ่า เป็นเอเย่น และเป็นผู้ต้องโทษจองจำ ข้อนี้เขารู้สึกอย่างไร อาการอ้ำอึ้ง และแววตาสลดหมอง คือคำตอบที่เกินพอของผู้สูญเสียสถานะอย่างเขา ผมมองปลกอย่างเห็นใจ ดีชั่วอย่างไร ปลกก็ได้ชื่อว่าคือคน และมนุษย์ทุกคน ล้วนเคยผิดและพลาดกันมาแล้วทั้งสิ้น ไม่มากก็น้อย ผมหวังว่าธรรมะคงช่วยดึงพยุงใจของเขา ให้เป็นใจดวงสว่างได้ อย่างที่เขาเพียรพยายาม และบอกเล่าว่า ผมกลับใจได้แล้ว ปลกเล่าย้อนชีวิตวัยเด็ก กับบาปบริสุทธิ์ที่พ่อได้กระทำต่อลูก จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ในวัยเยาว์นั้นก็ถูกแต่งแต้มหล่อหลอมจากน้ำมือของบุพการี พ่อแม่ผมพอมีอันจะกินในหมู่บ้าน ท่านส่งลูกเรียนทุกคน ตั้งแต่เด็กมาแล้วผมเป็นลูกคนสุดท้อง พ่อแม่ตามใจ มันเป็นบาปบริสุทธิ์ พ่อแม่เป็นผู้กว้างขวาง ไปไหนลูกน้องห้อมล้อม จะหลับจะนอน จะไปไหนก็มีปืนยาวปืนสั้นข้างตัว ผมเห็นสภาพนี้แต่เด็ก มันคงซึมซับมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ในขณะที่พ่ออยากให้เราเป็นมือปืน พ่อเป็นคนโผงผาง พูดจานักเลงมุทะลุดุดัน ผมหัดยิงปืนแต่อายุ7 ขวบ ทั้งปืนแก๊ป ปืนสับ พ่อเห็นก็ชื่นชม ผมมีลูกชาย3 คน ผมไม่ซื้อปืนเด็กให้เล่นเลย เพราะผมนึกถึงสภาพของตัวเอง มันฝังแน่นอยู่ข้างใน ผมไม่อยากให้ลูกเติบโตเป็นคนก้าวร้าวอย่างผม ปรกชอบเขียนจดหมายถึงลูก เขาใช้ชีวิตที่ผิดพลาดของเขา เป็นบทเรียนสอนลูก ผมบอกลูกว่า อย่าได้เอาเยี่ยงอย่างพ่อ พ่อเดินทางมาผิดทุกอย่าง นี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด เป็นสิ่งที่พิสูจน์ด้วยสายตา เป็นของจริง ไม่ต้องอ้างอิงจากที่ไหนเลย ในชีวิตคุกตารางของปรก เขาฝากข้อคิดไว้เป็นอุทาหรณ์ให้แก่เราเราท่านท่าน มันคือบทเรียนราคาแพง ที่เขาไม่ปรารถนา จะให้ผู้ใดก้าวพลาดเฉกเช่น ที่เขาเคยพลาดมาแล้ว พออายุขึ้นเลข4ภาวะจิตใจผมเริ่มว้าวุ่น คนที่ทำความผิดมาเยอะๆ เวลานอนกลางคืน จิตผมหลอนอยู่ในภวังค์ นอนหลับก็ฝันร้ายตลอด ฝันไม่รู้จักตื่น เป็นนรกชัดๆ ฝันว่าถูกจองจำ หิวโหย ถูกเขาตามล้างตามฆ่า ถูกวิญญาณที่เราฆ่าไว้ มาทวงชีวิต เหมือนตกนรกทั้งเป็น จุดนี้ทำให้คนที่ฆ่าคนเป็นบ้า เสียสติได้ ถ้าไม่รู้จักควบคุมจิตใจตนเองแต่แรกๆ เข้ามาในเรือนจำ รู้สึกว้าเหว หดหู่ ท้อถอยในชีวิต นี่หรือนรกในเมืองมนุษย์ ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเห็น แต่ตอนนี้ผมผ่านพ้นความพยายามมาแล้ว ปรับตัวปรับสภาพจิตใจได้แล้ว ชีวิตเราถึงจุดสุดยอดด้านต่างๆในความเป็นมนุษย์ สำหรับผม คุกคือที่กักขังบรรดากิเลส รักโลภโกรธหลง และความชั่วต่างๆ ถ้าเราทำดี เราคงไม่ถูกจำกัดบริเวณ เราต้องพยายามพลิกปัจจุบันให้เป็นโอกาส เป็นจุดทดสอบความเข้มแข็งของชีวิต สิ่งที่เราทำมา ได้รับผลในแง่ลบ แรกๆผมรู้สึกมีอคติต่อสังคม ถูกกดดัน ถูกจำกัดบริเวณ แต่พอเราได้มาศึกษาธรรมะ ได้รู้เรื่องบุญกรรมต่างๆนรกสวรรค์ก็เริ่มเข้าใจ รู้สิ่งใดผิดชอบชั่วดี นึกว่าทางที่เราเดินผ่านมาอาจจะถูกสำหรับเรา แต่ผิดมหันต์กับสังคม ทุกวันนี้ผมคิดว่าเราทำผิด ก้มหน้าชดใช้กรรมเก่าๆให้หมดไป เริ่มฟื้นฟูตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่มีโทสะโมหะ ก็มีจิตใจที่สงบขึ้น ทุกคืนผมจะสวดมนต์ไหว้พระ ทำวิปัสสนา ทำให้ใจผมสว่างไสว เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ตอนนี้ผมไม่มีความอาฆาตพยาบาทใคร ผมไม่เสียใจที่ติดคุก ถ้าผมไม่ได้เข้าคุก ผมคงจะก้าวเดินผิดไปตลอด ทุกวันนี้ผมคุยกับเด็กๆที่อยู่ในนี้ว่า การเป็นมือปืนรับจ้างไม่ใช่สิ่งดี อย่าไปเชื่อคำยกยอปอปั้นในทางที่ผิด ดูชีวิตผมเถอะ ทำไมผมจึงอยู่ในวังวนของคุกตาราง กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง กรรมเวรหนีไม่พ้น คนไม่เห็น เทวดาก็เห็น บาปกรรมตามทัน เพราะฉะนั้น จงหยุดสร้างกรรมชั่ว และชดใช้กรรมเก่าของเราไป ปรกยิ้มให้ผมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินลับหายไปจากสายตา สู่โลกพันธนาการ ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ